สวัสดีครับหมอแม็กซ์ iLIDZ Clinic นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Bangkok Mediplex ครับวันนี้นะครับหมอไม่ได้มาเป็นหมอนะครับแต่จะมาเป็นคนไข้ครับถ้าอยากรู้ว่าหมอทำอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Bangkok Mediplex นะครับ iLIDZ Clinic ของเรานะครับก็จะอยู่ที่ชั้นใต้ดินครับ เดินมานิดเดียวครับลงมาถ้าเกิดว่ามาจากฝั่งเกตเวย์เอกมัยนะครับข้ามฝั่งมานะครับก็จะเจอตึก Bangkok Mediplex ครับลงมาใต้ดินแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วครับ สวัสดีครับคนนี้หมอมิกนะครับเป็นคนที่จะทำการผ่าตัดให้หมอในวันนี้ครับตามไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
ดีครับ
ถ้าตามีปัญหาก็แค่เปลี่ยนจากหมอตามาเป็นคนไข้ครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับจนกระทั่งมาดูแลทางด้านความงามนะครับก็รู้สึกว่าอยู่ดีๆมันก็เป็นปัญหาขึ้นมาครับหลักๆเลยนะครับก็คิดว่ามีปัญหาเรื่องชั้นตาไม่เท่ากันนะครับทำให้ตาข้างที่มีหลายชั้นมากกว่าครับบางวันเนี่ยตาดูง่วงปรือแล้วก็ดูไม่สดใสครับวันนี้ทำกับคุณหมอมิกซ์ครับจักษุแพทย์เฉพาะทางครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันอีกทีนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ
นี่เคสของเราคือใครครับหมอ
เคสของเราคือหมอแม็กไง
คิดว่าแบบยากไหมครับคุณหมอ
ปัญหาเนี่ยไม่ค่อยยากแต่น่าจะยากที่ตัวหมอเอง
ไปผ่าตัดกันดีกว่า